Across the Day
Across the Day
EP 2
เร็วจัง
ชิวมาก
เอ้ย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 
Hey yo what's up ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ACROSS THE DAY EP 2 หลังจาก EP 1 นะครับผมรวมตัวคนตึงๆกันไว้แล้ว แต่วันนี้นะครับผมตึงกว่านะครับ เพราะว่าเราจะรวมคนเหนือตาเฮ้คนคิ้วเฮ้ถูกแล้วรวมตัวคนคิ้วๆนะครับ อยู่ที่นี่แล้ว บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยจะมีท่าประจำตัวด้วยอ่ะเริ่มจากผมก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับ ผมออฟโรดนะครับเมียวเมียวคิ้วไหมไม่รู้ให้ทุกคนไปคอมเมนต์กันเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเรามีผู้ร่วมชะตากรรมอยู่ข้างหลังผมแล้วเรียบร้อยน้องบอส บูลเศรษฐ์
ครับผมเย้สวัสดีครับ
แล้วแนะนำตัวแบบคิ้วๆ
สวัสดีครับผมบอส บูลเศรษฐ์ครับผม ผมคิ้วไม่เป็นอ่ะพี่
เมื่อกี้คิ้วหรือเปล่า
อันนี้คิ้วหรือเปล่าไหนๆก็มาแล้วครับผมกับอู๋ ธงชัยคนต่อไป
สวัสดีครับอู๋นะครับ อู๋ ธงชัยครับผม
อันนี้คือ
เอ้า ขอท่าคิ้วๆหน่อยสิ
คนนี้จริงๆเขาไม่ต้องทำอะไรเขาก็คิ้วอยู่แล้วนะคนเนี้ย
ให้ทำก่อนให้ทำก่อน
อ๋อเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
คิ้วในสายตาของใครหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาละเรือแล่นแล้ว
อ่ะ
อันนี้คือคิ้วแล้ว
แต่เอาแบบกวนๆได้ไหม
เอาแบบกวนๆหน่อย ทำไม
คิ้วไง
อ๋อ
คิ้วอ๋อเราไปคนต่อไปดีกว่ามาพบกับน้องสุดท้องของผมวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เขาชื่อว่าน้องเอิญซี่ไม่ใช่
โอเค ไป เขากำลังกินอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
น้องเอิญฟาติมาโอเค
น่ารักพอไหมพี่
โอ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอิน ฟาติมาค่ะ
เอิญฟาติมาอ่ะขอแนะนำตัวแบบท่าน่ารักน่ารักหน่อย
มันต้องทำยังไงอ่ะ
มันต้องทำยังไงไม่รู้เลย
คนมันน่ารักอยู่แล้วอ่ะ
แล้วครับก็จบกันไปแล้วนะครับ
จบแล้วนะครับ
จบกันไปแล้วกับการแนะนำตัวนะครับของพวกเราทั้ง4คนนะครับ
ว่าแต่วันนี้พวกเราอ่ะจะไปทำอะไรกันใน ACROSS THE DAY เนี่ย
พวกเราจะไปซักผ้า
ไม่ใช
ซัก่ผ้าอะไรล่ะ
พี่จะพาน้องๆทุกคนไปลิ้มรสบรรยากาศแบบหนาว
มันเชื่อใจได้ไหม
บรรยากาศ ถ้าไม่เชื่อทุกคนตามไปดูวันนี้กันนะครับว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันไปกันเล
เย้
ย
เอาล่ะค่ะ
ยังไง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 
ดีใจว่ะดีใจว่ะได้พูด
และ
ดีใจที่ได้เล่น
ประโยคนี้แล้ว
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ แล้วเราก็พร้อมเดินทางออกไป
สู้ขอบฟ้าเย
สู่โลกกว้าง
เย้ ตามหาวันพีซกันดี
้
คือวันนี้พี่ๆ
กว่า
เราจะไปไกลกันมากเลยนะ ถึง The Market Bangkok เลยนะคะ แถวราชดำรินะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะพวกเราก็จะไปตะลุยกันนะครับผมในเมืองหิมะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศของเรานั่นคือ Ice Magic ครับผมเย้
ว้า ว
โอ้โอ้ฟาดหน้าเลย
ว้าว
ว้า
Oh my
ว้า
ว
god
ว
สวยจัง
มีความ
เอาไปดูไปซึ่งกา
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะตรง
รู้สึก
โอ
นั้นอ่ะอยากไปเล่นตรงนั้นแล้ว
้ เย็นนะ
รู้สึกอยู่บนสวรรค์ครับผม
사인 그여 그래 나가 사는 거나 지가 긴 그여
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับผมที่ Ice Magic นะครับผมก็ <laughs> คุณไปกิ้งอะไรมาเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมโดนทำร้ายร่างกาย
มือมันพลาดไปโดนฮะมือมันพลาด
และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการ Across the Day
Across the day
EP
EP 2
2 ไม่หนาว
ขึ้นชื่อว่า Across the Day แล้วเนี่ยเราไม่ได้มากันเล่นๆ
อ่ะ
ยังไง
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราก็ต้องมีกิจกรรมมาให้พวกเราเล่น
ยังไง นั่นแน่
แล้ววันนี้เรามีด้วยกัน2เกมมีเกมอะไรบ้างน้องเอิญ
มีสไลเดอร์ผลัดกับชิงป้ายชื่อค่ะ
ถ้าทีมไหนชนะเนี่ยเราก็จะได้เงินรางวัลไปถึง 2,000 บาท
2,000 บาท
คือพี่ออฟเราจะจ่ายให้พวกเราใช่ไหมได้เลยพี่ขอบคุณนะ
เราก็มาเป็นผู้ท้าชิงด้วยเหมือนกัน
เขาก็เล่นกับเรานะ
เราก็เล่นด้วยกันแต่ว่าเราต้องหาคู่กันเพราะว่าถ้าเล่นต่างคนต่างเล่นมันดูแบบมันไม่มา
มัน
เป็นทีม
เราต้องมาเป็นทีมหน่อย
นี่ไงเข้าทีมมาดีเลย นี่ไงเข้าทีมมาดี
อ้าวเฮ้ย
ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องมาแบ่งทีมแบบมาตรฐานสากล
ยังไง
โอนายคู่เฮ้ยคู่
โอเค
โอนายจับคู่
น้อย
เอาแล้วเราได้คู่แล้ว
ชนะอยู่แล้ว
เพราะเราคือพี่น้องเดียวกัน
เราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเพราะสายสัมพันธ์คู่นี้นะครับว่าเราอยู่กันมาตั้งแต่ในรายการ Last Icon นะครับ
เราก็ไม่แพ้กันหรอก
เกมแรกคืออะไรนะ
เกมแรกคือสไลเดอร์ผัดค่ะ
เรามีกติกายังไงบ้างนะครับ
กติกาโอ้ย
หนึ่งคนของแต่ละทีมจะขึ้นไปด้านบนครับผมอีกหนึ่งคนจะลงมารออยู่ด้านล่างแล้วคนที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะสไลด์ลงมา ส่งธงนี้ให้กับคนที่อยู่ด้านล่างแล้วคนที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็จะเอาธงเนี้ย เดินขึ้นมาเดินนะครับห้ามวิ่งเพราะว่า
มันอันตราย
อันตราย
มันจะลื่นเอา
เราต้องเดินแบบถึง
ครับ
แล้วคนที่ขึ้นไปก็สไลด์ลงมาด้วยสไลเดอร์อีกอันหนึ่งนะครับแล้วใครถึงด้านล่างก่อนชนะ เดี๋ยวทีมผมให้เอิญขึ้นไปก่อนแล้วกัน
ไม้แรก
จะได้ไม่ต้องเดินสองรอบ
เห็นไหม ล่ะพี่น้องเขาเสียสละให้กันน่ะ
ส่วนของพี่พี่ก็เสียสละให้เหมือนกันพี่เสียสละให้น้องเดินสองรอบเป็นไม้แรกเฮ้ยหรือเปล่าไม่ใช่พี่ต้องวิ่งสองรอบ
ผมเสียสละให้พี่
โอเคได้เดี๋ยวพี่เสียสละให้บอสเองเดี๋ยวผมเป็นไม้สองบอสเป็นไม้แรกครับ
โอเค ได้ครับ
อ่ะงั้นผมแจกธงครับผม
แจกธง
อ่ะอันนี้ของเรา
อย่ากันหนูก็ต้องถือไว้ใช่ไหม
คนละคนละอันใช่ใช่
ไปลุยกันเลย
พร้อมแล้วไปลุยกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนกันแล้วนะครับฉันชนะแน่นอน
บอสสู้สู้บอสสู้สู้
เอ๊ะ
บอสสู้สู้
ไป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 
บอสสู้สู้
อะไร
มาเร็ว
ใช่ไม่ฉันต้องหนีก่อน
โอ้
เฮ้ยระวังกำแพง
ย
ก่อนแน่
บอสมา
เฮ้ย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 
บอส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 ไอ้บอส
ไปไปไป
พี่อูแล้วแล้วพี่อู
โอเคเราถึงกันพร้อมกันเกิน
พี่อูพี่อู
นั่งยังไงครับ
พี่ออฟโรด
เอาด้านไหนไปยังไงนะ
พี่อู
เดี๋ยวผมใช้แรงเหวี่ยงของ
โอ
โอ้ยเข้าไปแล้ว
้ วิ่งมาแล้วมาแล้ว
ผมใช้หลักฟิสิกส์โมเมนตัม ผมไปเร็วกว่า
พี่อูสู้สู้พี่อูสู้สู้ พี่อู
ยื่นมือเหรอ
ชิวมาก
2,000 ของฉัน
อากาศมันก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้ก็เสียเปรียบสิ พี่อู
เร็ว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 2,000
พี่อูเร็วแล้วพี่อู
2,000
เหนื่อยจนท้อต้องรออีกนานเท่าไหร่
เอามือเอาไปจับรับธงรับธง
อุ้ย
รับธงรับธง
เย้
พี่น้อง
และแล้วก็จบกันไปเกมแรกนะครับเกมสไลเดอร์
สไลเดอร์
เดอะพลาน
ผ่านบอกเลยเราได้ผู้ชนะแล้วเรียบร้อย
เย้
ซึ่งผู้ชนะได้แก่ทีมสี
น้ำเงิน
ซึ่งผู้ชนะก็จะได้ไป100คะแนนนะครับแต่ว่าสำหรับผู้แพ้เนี่ยก็ยังมีคะแนนแบ่งให้นะครับแต่
ครับผม
แหม
ว่าหารครึ่งก็จะเหลืออยู่50คะแนน
ไม่เป็นไรเพราะว่าครั้งนี้ทีมพี่น้องที่พัดภาคของเรานะคะต่อให้เขาไปก่อนมันต้องมีเกมหนึ่งอย่า
เราก็ให้เกมเดียวเนาะ
มีเกมหนึ่ง
มีเกมหนึ่ง
ใช่
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามา Across the Day ทั้งทีเนี่ยชื่อทีมสีน้ำเงินกับชื่อทีมสีขาวมันดูธรรมดาไปสำหรับเราตอนนี้คือพูดไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่า
มันหนาว
หนาวมากสรุปว่าชื่อทีมของพวกเราก็คือทีมบูบราว
ทีม บลูบราว
ผมก็มีชื่อทีมนะ
ชื่อทีมว่า
Half Full ในอ้าวพี่ไม่ภูมิใจกับหนู
เย้
เย้
ถ้าพร้อมกันแล้วก็คือเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นเกมแบบมันจะฮากันขนาดไหนแล้วก็จะสนุกขนาดไหนทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
Yeah ครับผม
เย้ มาถึงเกมที่ 2 กันแล้ว
มาถึงเกมที่ 2 แล้ว ก็เกมนี้ครับมีชื่อว่าศึกชิงป้าย
ค่ะ
นะครับผมถ้าเราชิงได้ภายใน2นาทีก็ถือว่าชนะไปเลย
โอเค
กฎกติกาของเราก็คือเราจะเห็นไอ้โลมานั่นใช่ไหมครับผมโลมาจะอยู่คนละฝั่งกัน
ครับ
แล้วเราก็จะเข็นวิ่งไล่กันแล้วใครที่ดึงป้ายชื่อได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับผมเกมนี้วัดกันที่ความเร็ว
ความเร็ว
ความเร็วเลยโอเคถ้าเราพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ไปเลย
ไปเลย
โดนแน่โดนจับแน่โดนจับแน่ ว้าย
เร็วจังเลย
บอล
เร็วอยู่
ฟาวมาแล้วฟาวมาเร็ว มาเร็ว ไปมาเร็ว มาเร็วเร็ว ว้าว
เข็นยากกว่าพี่
ทั้งสองไปเลยทั้งสองไปเลยทั้งสองไปเลย
โอ้
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมันมืดอ่ะ
ที่นี่เนี่ยก็คือบ่ายโมงครึ่งเขาจะปิดไฟเหมือนเป็น feel แบบเมืองแบบตอนกลางคืน
ใช่ ค่ะ
งั้นเรามาสรุปคะแนนที่เราแข่งกันเมื่อกี้ดีกว่า
เมื่อกี้เกมอะไรนะ
เกมชิงป้ายชื่อครับผม
ชิงป้ายชื่อทีมชนะได้แก่
ทีมผม
เย้ ฮาฟู
งั้นคะแนนตอนนี้นะครับ ก็เสมอกันเป็น 150 คะแนนทั้ง 2 ทีม
ครัช
แล้วเราจะมีเกมตัดสินไหมล่ะ ในเมื่อแบบมันเสมอกันอ่ะ ผมยอมไม่ได้หรอกนะ
ผมเรายอมไม่ได้นะ
วันนี้ต้องมีคนที่ได้เงิน 2,000 บาทกลับบ้านไป ซึ่งทีมนั้นก็คือต้องเป็นทีมเราเอง ทีมบูบาว
ว้าย
เกมที่ 3 ของเรานะครับมันจะเป็นเกมที่พึ่งดวงล้วน
ในม้าหมุนก็คือมันจะมีลูกกลม
ลูกกลมๆไหนอ่ะ
วางอยู่ด้านหน้าวางอยู่ด้านหน้า
ๆซึ่งลูกกลมๆนั้นก็จะมีแต้มคะแนนอยู่นะครับ
ใช่
ก็คือสุ่มว่าใครจะหยิบได้คะแนนเท่าไหร่
ก็คือถ้าเอาคะแนน 2 คนมารวมกันแล้วฝั่งไหนมากกว่าเนี่ยฝั่งนั้นก็ชนะ
เลย
ครับ
ใช่
เกมพึ่งดวงจริงๆพร้อมสุดนะครับผมไปลุย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ผมพยายามแล้ว
ตอนนี้นะครับคะแนนก็มาอยู่ในมือของเราทั้งหมดแล้วนะครับผม
เมื่อกี้มันจะมีอยู่คนนึงนะครับคือวนอยู่ตั้งนานไม่ได้สักทีทำไมมันเกิดอะไร
มันหยิบไม่ได้แขนสั้น
ผมเลือกแผ่นที่ใหญ่ที่สุดเพราะผมคิดว่าแผ่นนี้น่าจะมีคะแนนเยอะ
นั่นก็คือ
เดี๋ยวผมมาดูกันว่าผมจะได้ยัง
เท่าไหร่
60 คะแนนเฮ้ยเยอะนะ
เยอะ
เต็มร้อยผมได้60 คะแนนแสดงว่าตอนนี้ผมมีอยู่150บวก60ก็จะได้เป็น210 คะแนน มาฝั่งนี้ใครจะเปิด
เดี๋ยว
พี่อู๋ก่อนพี่อู๋ก่อน
คะแนนก็คือ
50
โอ้ย
แต่ว่าใกล้เคียง
สูสีนะ
อย่างน้อยก็ไม่ห่างกันมาก
ก็จะกลายเป็น200คะแนนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โหพี่มันผ่านมา24 ชั่วโมงแล้วอ่ะเนี่ย
เล่นตอนเช้าเลยอ่ะ
มานับต่อดีกว่าเปิดพร้อมกันไหม
ดีกว่า
เปิดพร้อมกันดีกว่ามา
1 2 3
โอ้ย
2,000 2,000เย้2,000 2,000
กลายรวมเป็น250คะแนนครับผม
เย้
200
และทีมที่ชนะได้แก่ทีม
ครับ
ตบมือให้หน่อยครับ
นั้นทีมครับฟูนะครับต้องไปเลี้ยงข้าวเรา
เราชนะเราเลี้ยงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเลี้ยงเอง
โอเค
สถานที่ถัดไปนะ
โอเค
แต่เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะไปที่ไหนกัน
โอเคได้
แล้ววันนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณสถานที่นี้ก่อนที่ให้เราได้มาเล่นกันขอบคุณครับ
ที่ไหนที่ไหนนะ
Ice Magic ค่ะ
Ice Magic ซึ่งในนี้ก็อยากจะบอกว่ามันเป็นแบบเปิดชั่วคราวเท่านั้น
กว่าเราจะ on เนี่ยน่าจะไม่ทันแล้วแต่ก็ให้รอติดตามกิจการต่อๆไปของสถานที่เขาแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปเลยค่ะ
โอเค
เย้ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Caturday Cafe นะคะ ซึ่งก็เป็นคาเฟ่แมวนะคะ ซึ่งหนูคิดว่าน่าจะเหมาะกับพวกสายคิ้วๆแบบพวกเรานะคะ
อืม
ซึ่งที่นี่เขาก็มีแมวหลายสายพันธุ์ด้วย
อ่า
ใช่
อ่ะแล้วผมขอถามหน่อยในที่เนี้ยมีใครเป็นทาสแมวไหมครับ
ทาส
ทาสแมว
ทาสแมวทาสแมว
แมว พอทุกครั้งที่อยู่กับแมวรู้สึกจะหลงมันอ่ะเวลายิ่งตัวที่มันอ้อนๆนะแบบหลงเลย
อืม <laughs> แล้วอันนี้อันตัวนี้เป็นอะไรครับ
ฟินอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าคือผมได้เพื่อนแล้ว มันเป็นคนที่เดินมาหาผมเอง ผมจะนอนเรียกแมวทุกตัวว่าเอง เองเองเองว่าเองกินข้าวไหม แล้วมันก็มีตัวนี้ที่เดินมาหาผมเพราะนั้นหนีผมมาเลย นั่นแหละครับ ก็ถือเป็นทาสแมวเหมือนกัน คือเห็นแมวแล้วรู้สึกว่ามันน่ารัก
อ่า
สำหรับอูนะฮะก็เรียกว่าเป็นทาสแมวไหมอูเป็นมิตรกับสัตว์สี่ขาทั่วโลกละกันครับชอบแมวชอบหมาชอบหลายอย่างเลยเอาจริงก็รู้สึกว่า
สัตว์
มันมีธรรมชาติของมันแล้วก็เอาจริงเรา
อืม
enjoy กับการอยู่กับมันนะแต่อย่างตอนเนี้ยที่แบบเลี้ยงได้ก็คือเลี้ยงกระต่าย
อ๋อเลี้ยงกระต่ายเหรอ
เลี้ยงกระต่ายชื่อเบคอนให้ดูรูปให้ดู
น่ากินมาก
เป็นมิตรกับสัตว์สี่ขา
อ่ะแล้วอย่างเอินเอินอ่ะ
คือเป็นคนรักสัตว์มากค่ะ แต่ว่าป๊ามาไม่ให้เลี้ยงเพราะว่าหนูแพ้ขนทุกอย่างเลย อันนี้ก็กินยาแก้แพ้ไปค่ะ แต่ว่าหนูรักมากๆ คือหนูว่าถ้าหนูโตมาหนูก็คงจะเลี้ยงละค่ะ
แพ้ขน แสดงว่าอยู่ใกล้ๆต้องโกนขนนะ
ใช่ อ๋อแต่ขนพี่ก็แพ้อยู่
โดนเล่นและ
ครับแต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่ได้มีแค่แมวนะผมเห็นมีของหวานด้วยเออื
อ ม
บอสแกมาทางกินตลอดเลยนะ
นี่
มาทางกินตลอดเลยไอ้กินเนี่ย
อ้าว แหมคนเรา มันหิวอ่ะมันก็นิดนึงอะเนาะเราพูดถึงของหวานเนี่ยเราก็
เออ
นึกถึงเพื่อนๆในกอง ACROSS THE SKY เหมือนกันนะ
ทำไม
ก็แบบเห็นแต่ละครั้งที่มีของหวานนี่ทุกคนมากรูกันหมดเลยนะ ครับแล้วนี่ก็คือของหวานที่เราพูดถึงนะครับผม
น่ากินมากเดี๋ยวชิมเลย
โห
ดูไม่ขึ้นเลย
เปรี้ยวสดชื่น อร่อยอร่อยอร่อย
ในกอง ACROSS THE SKY อ่ะคนนี้คือสายหวานของจริง
หายไม่มีหรอก
เธอนั่นแหละชอบกินของหวานเวลาแบบเขาเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะของหวานต้องเข้าแล้วถ้าเครียดปุ๊บก็ต้องมีขนมจุกจิกนู่นของหวานอย่างงี้ถึงจะทำให้เขาอารมณ์ดี
ถ้ามีของกินปุ๊บหนูแบบทุกอย่างจบ
อ่าอ่ะ <laughs>
อ๋อ
อื้อหือ เอาจริงผมเป็นคนที่ชอบกิน ชีสเค้กมาก ปกติผมเป็นคนกินของหวานแล้วติดแบบติดเลี่ยน
กินไหม
คือกินนิดนึงแล้วแบบ
ว้ากินไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้วอะปวดหัวแล้วอะแต่ว่าพอกินนี้เนี่ยผมรู้สึกผมชอบมาก
อืม อืมจริงๆผมเป็นคนไม่ชอบกินเค้กถ้าเป็นเค้กวันเกิดอะไรเงี้ยจะไม่กินเลยสมมติถ้าแฟนคลับเขาเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเขาจะรู้ว่าผมไม่ชอบกินเค้กก็จะเป็นเค้กหน้าแซลมอนมาแทนหรือว่าเค้กไอติมอะไรอย่างเงี้ยถึงจะกินผมไม่ค่อยกินเค้กธรรมดาถ้าเป็นชีสเค้กเนี่ยถึงจะกินอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม เข้าใจ น้องแมว น้องแมว อย่าเหมือนกันสิ
แมวไม่เล่นด้วยเหรอพี่
ก็ใช่ ขนาดแมวยังเมินคนก็เมิน
เอ้าดราม่าอะไรเนี่ยพี่ นี่แมวไม่เล่นด้วย นี่ให้มันกินอย่างนี้สิ
อะไรอ่ะ
ขนมแมวเรียวมูชี่มีหลากหลายรสชาติเลยพี่ เช่นรสทูน่าและแซลมอนรสทูน่าและโบนิโตะแล้วก็รสไก่แครอทและฟักทอง และที่สำคัญนะมันมีสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย มีโอเมก้า 3 และยังไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่สารกันบูดอีกด้วย สายแมวและทาสแมวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยพี่มูชี่ give them more เป็นมากกว่าให้มากกว่าครับ
อ่ะ ไหนโชว์ดิ
อ่ะ นี่เลยตัวนี้เลย นี่มา
อุ้ย
นี่เห็นไหม
น้องแมว
อุ้ย
ยืนสองขาด้วย
ครับผมสำหรับใครที่หาคาเฟ่แมวน่ารักน่ารักนะครับได้เล่นกับน้องแมวหลายตัว แล้วก็ได้แบบทานน้ำแล้วก็มีทั้งขนมคาวขนมหวานเฮ้ยไม่ใช่ของคาวของหวานนะครับก็มาได้ที่ร้านอะไรนะครับน้องเอิญ
Cat Today Cat Cafe ค่ะ ใช่ ก็ต้องขอบคุณร้าน Cat Today ด้วยที่ให้โอกาสเรามาเล่นกับน้องแมวนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่เคยเล่นกับน้องแมวเลย ก็อันนี้เป็นโอกาสแรกเหมือนกันค่ะ
น่ารักทุกตัว
ใช่น่ารักแล้วไม่ดุเลยสักตัวค่ะ
ไม่ดุเลย
แล้วในเมนูเขามีแบบรูปน้องแมวด้วยนะ
มีรูปน้องแมวด้วย
มีอะไรเต็มไปหมดนะ
ใช่
ทุกอย่างในร้านนี้คือแมวครับ ตอบโจทย์คนรักแมวสุดๆครับ
ทั้งวันนี้พวกเราก็ทำกิจกรรมมาเยอะเนาะ
ใช่
แล้วก็สนุกมาก ๆสำหรับ ACROSS THE DAY EP นี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะครับ
ใช่ครับ
ผมขอฝากละครกับทุกคนด้วยนะครับลัดฟ้าล่าฝันนะครับ ติดตามได้แล้วนะครับ ทางช่องวัน 31 เร็ว ๆ นี้นะครับผม
ติดตามพวกเราได้ผ่านทางช่องทางโซเชียล 3 ช่องทางก็มี TikTok Twitter IG ชื่อ Across the Sky TH ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นแบบช่องทางที่คอยอัปเดตข่าวสารพวกเราเนาะ
ใช่
ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างอย่าง vlog นี้ก็คง
ก็จะไปโผล่ในนั้น
ถูกต้องแล้ว
สำหรับวันนี้นะครับบอกเลยว่าเรามา Across the Day EP 2 แบบเปิดมาด้วย energy ที่มันสุดๆ สนุกมากๆ ตอบโจทย์สาย cute มากๆเลยนะครับ พามาเล่นน้องแมวน่ารักน่ารักด้วยนะครับผมสำหรับ Across the Day EP ต่อไปนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับผมแล้วอยากรู้ว่าจะ energy เท่ากับ Across the Day EP 2 หรือเปล่า
สู้ไม่ได้นะคุณจะ drop ไม่ได้นะพวกผมทำมาตรฐานไว้นะ energy เราล้นนะตอนแรกอ่ะ
จริง
แต่ที่เขาสู้เราไม่ได้คือความหนาวนะ อันนี้สู้ไม่มีทางได้
ไม่มีทางสู้เราได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากติดตามพวกเรานะผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมทาง YouTube One Connection นะครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดู Across the Day แล้วก็เสน่ห์ของพวกเรานะครับ ชาว Across the Sky นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมไม่ขอช้าง ไม่ขอม้า แต่ขอลาไปก่อน
บ๊ายบายครับผมขอลาไปก่อนนะครับ
เย้